สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะคะ วันนี้มีสกุชชี่ล็อตใหม่เข้ามานะคะล็อตนี้จะมีประมาณนี้เลยนะคะทุกคนนี่ ประมาณนี้เลยค่ะ ก็ช่องทางการติดต่อนะคะ ID Line @402qawcn เนาะ ค่าส่งนะคะ ลงทะเบียน 35 EMS 55 บวกเพิ่มตามน้ำหนักค่ะ ปลายทางนะคะ ลงทะเบียน 40 EMS 60 บวกเพิ่มเหมือนกันนะคะ นี่นะ ID Line ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็รับ wallet กับธนาคารออมสินนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ฝากไป follow IG กันด้วยนะคะทุกคน ไปเริ่มดูของกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะจะเป็นน้องฮักมีนะคะ ทุกคนนี่เป็นน้องอ้วนๆแบบนี้เลยนะคะ น้องแบบน่ารักมากๆนะคะทุกคนตัวนี้พิมแนะนำเลย ก็ดีจะให้ดูตำหนินะคะ มาดูที่ตัวสีชมพูกันก่อนตำหนิสีชมพูน้องจะเยอะกว่านะคะ นี่เห็นไหมสีชมพูตอนนอนจะเยอะกว่านะคะ ก็ขอแจ้งก่อนเหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับสกุชชี่ทุกชิ้นนะ หรือว่าพวกที่มีตำหนิแบบที่พิมพ์แจ้งว่าเป็นของมือสองอะไรแบบนี้คือของคนที่ไม่ได้ที่ตำหนินะคะ เพราะว่าอาจจะมีตำหนิเพิ่มเติมจากที่แจ้งนะคะ แล้วก็มาดูสีฟ้าค่ะ สีฟ้าตอนนอนจะแบบน้อยกว่า น้อยกว่าแบบมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ ด้านหลังจะมีลายเส้น NIC ทั้งคู่เลยนะคะ นี่นะคะตอนนอนแบบนี้เลย คือน้องน่ารักมากๆเลยนะคะทุกคน เนื้อดีด้วยนะ ให้ดูเนื้อน้อง ราคาเนี่ยคะสีฟ้าจะ 65 บาทนะคะ ส่วนสีชมพู ตัวนี้จะ 50 บาทนะคะ แต่ว่าถ้ารับคู่นะคะให้ 110 บาท จะมีแพ็กเกจแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยใครสนใจตัวไหนก็แคปภาพมาได้เลยนะคะ ตัวต่อมานะคะก็จะเป็นขนมปังนะคะทุกคน จะเป็นขนมปังของ Giggle Bread นะคะ ตัวนี้จะบอกว่าชิ้นใหญ่มากๆเลยนะคะ คือใหญ่มากจริงๆให้ดู เทียบขนาด คือชิ้นน้องใหญ่แบบใหญ่มากๆนะคะตัวนี้ แต่ว่าน้องจะมีกดทับนิดนึงนะคะเห็นไหมบริเวณตรงนี้จะแบบกดทับไปนะคะ เห็นเปล่าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ไม่มากเลยนะคะ ตัวนี้แบบตอนนอนแบบเรียกว่าแทบจะไม่มีนะคะ เป็นมือหนึ่งนะ ตัวนี้ราคา 50 บาทค่ะ แนะนำเลยชิ้นใหญ่มากๆ ตัวต่อมาก็จะเป็นบันนะคะ เป็นของ บูบูเดอะคลาวนะคะ นี่ เป็นบันบูบูเดอะคลาวนะคะ ของโมโมคัปปี้นี่เลยนะคะ คือแบบแท็กน่ารักมากนะคะ เป็นแท็กแบบว่ารูปก้อนเมฆเนาะ เป็นบันจัมโบ้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นมือหนึ่งนะ แต่ว่าน้องมีตำหนิเป็นสีเปื้อนนะคะทุกคน นี่เห็นเปล่า เป็นตำหนิสีเปื้อนแบบนี้นะคะ เนื้อนุ่ม slow นะ แบบนุ่มมากๆเลย ตัวนี้นะคะ 60 บาทค่ะ ใครสนใจแคปภาพมาได้เลย ตัวต่อมาก็จะเป็น ขวดนมนะคะ เป็นของ Cutie Creative นะคะ น้องจะมีเป็นตัวมัมมี่เกาะอยู่ข้างๆขวดนมด้วยนะคะทุกคน นี่แพ็กเกจประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ 90 บาทนะคะ คือชิ้นใหญ่นะอันเนี้ยเห็นแบบนี้คือชิ้นใหญ่มากๆ แล้วก็งานดีงานสวยด้วยนะคะ 90 บาทค่ะ ตัวต่อมาเลยนะคะ ทุกคนจะเป็นไอบลูมนะคะ เป็นน้อง ชิกิริวานนะคะ เป็นสีพีชเนาะ แพ็กเกจประมาณนี้เลยนะคะ คุณจะให้ดูตำหนินะ ตัวนี้ไม่มี ball chain นะคะ ไม่มีที่หุ้ม ball chain เนาะ ตำหนิแบบนี้เลยนะคะ นี่ แล้วก็ด้านหลัง ตอนน้องไม่ได้เยอะมากนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะจะเป็นแบบนี้นะ เนื้อดีนะคะทุกคนนี่คือนุ่มมากๆเนาะ ด้านล่างจะมีลายเส้นไอบูมค่ะ นี่เป็นลายเส้นไอบูมแบบนี้เนาะ ตัวนี้นะคะ270 บาทนะคะ น่ารักมากนะคะทุกคนแนะนำเลย รอบนี้คือมีไอบูมแค่ตัวเดียวนะคะทุกคนใครอยากรอไอบูมรอรัดหน้าได้นะ รัดหน้าจะบอกของเยอะมากๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้องยูนิคอร์นนะคะ เป็นมือหนึ่งเหมือนกันตอนน้องน้อยนะคะ เป็นแบบนี้เนาะ เป็นแค่ตรงนี้เลยนะคะ ตัวนี้ สภาพน้องประมาณนี้นะคะ สภาพดีนะคะ ตัวนี้แล้วก็เนื้อแบบนุ่มมากแบบนุ่มยวบมากๆเลยนะคะ อาจจะไม่ค่อย slow แต่เนื้อน้องนุ่มนะ แล้วก็สามารถตั้งได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ นี่เอาไปตั้งโต๊ะกันก็ได้นะคะ เห็นกันไหม นี่นะคะ แบบนี้เลยทุกคน น่ารักมากเลยนะ ตัวนี้นะคะ 35 บาทค่ะ แต่ต่อมานะคะจะเป็นแท็กกันบ้างนะคะ จะเป็นของ อันนี้เป็นของแบรนด์นี้เลยนะคะ เป็นของแบรนด์พี่ลิสานะ อันนี้นะคะน้องจะมีตัวนอนนะคะ ทุกคนหรือเปล่า มีเวนตรงนี้นิดนึงนะคะ เห็นไหมคือแบบจิ๊ดเดียวมากอะตัวนี้เป็นมือหนึ่งนะคะ และดีนะคะนุ่มสโลตัวนี้ 60 บาทค่ะ เป็นสกูชี่แท็กนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ค่ะเป็นเซตสนุปปี้อันนี้เหลือเซตสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน เป็นแบบสกูชี่แบบจิ๋วๆนะคะ แต่น้องไม่จิ๋วนะ เป็นไซส์แบบสกูชี่มินิอะ เนื้อจะนุ่มๆนะคะ แบบว่าไม่ได้ slow เนาะ เนื้อจะนุ่มๆเลย ตัวนี้นะคะ ราคา 50 บาทนะคะ ได้ทั้ง2ชิ้นเลยค่ะ นี่นะ ได้เป็นคู่เลยจะตกชิ้นละ 25 บาทเท่านั้นนะ อันนี้จะเป็นเค้กนะคะ ราคา 35 บาทเนาะ มีราคาส่งด้วยนะคะ ตัวนี้แบบราคาส่งคือถูกมากๆนะคะ ไปทำกำไรกันได้เลยเนาะ 35 บาทค่ะ แฮมสเตอร์นะคะ ตัวนี้ 45 บาท เหลือเป็นสีฟ้าสีเดียวแล้วนะคะ แพ็กเกจน้องปิดไม่ได้นะคะ ตัวนี้ กาวมันเริ่มแบบเสื่อมสภาพแล้วเนาะ 45 บาทค่ะ แล้วก็จะเป็นน้องหมานะคะ นี่เป็นตัวนี้ ตัวนี้แบบว่าคือชิ้นใหญ่นะคะ แล้วก็น้องจะมีตำหนินะทุกคนเห็นไหม จะเป็นแคร็กแบบนี้แล้วก็สีลอกอะทุกคน ตัวนี้เป็นมือหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันเป็นงานแบบ งานยังไงอะเป็นของหลุดโกดังนะคะ ก็คือจะมีตำหนิแบบนี้แหละ ตัวนี้ 80 บาทนะคะ แล้วก็มีเป็นน้องกูเดทามะเนาะ ตัวนี้ 25 บาทค่ะ มีตอนนอแคร็ก ตัวนี้มือหนึ่งนะคะ เป็นตำหนิจากโรงงาน 25 บาทค่ะ มีลายเส้นด้วยนะ เป็นลายเส้นชาริโอค่ะ น่าจะประมาณนี้เลย 25 บาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นผีนะคะ ตัวนี้จะมีตอนนอนเหมือนกันนะคะ เป็นของหลุดโกดัง ราคา 45 บาท อันนี้จะเป็นตัวอย่างตำหนินะคะ บางตัวก็จะสภาพดีหรือว่าสภาพแย่กว่านี้นะคะ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่าง นี่นะคะ ประมาณนี้ ขอคนไม่ซีตอนนอนเหมือนเดิมนะ แต่ว่าเนื้อดีมากนะคะทุกคนนี่ ให้ดูเนื้อน้อง คือเนื้อดีแบบ แล้วก็มีกลิ่นด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นกลิ่นแบบว่า มันเป็นกลิ่นแบบ เฟสเฟสยังไงไม่รู้ทุกคน บอกกลิ่นไม่ถูกอะ ตัวนี้นะคะ 45 บาทนะ นี่เลยแพ็กเกจจะเป็นแบบนี้เลย นี่นะคะ 45 บาทค่ะ แล้วก็แบบต่อมานะคะทุกคนจะเป็นน้องโดนัทแมวนะคะ เป็นแมวซากุระ แมวซากุระคือเหลือตัวสุดท้ายแล้วนะคะ จะเป็นตัวสีส้มแบบนี้เลย มีตอนนอกดทับนะ อันนี้เป็นของหลุด QC เหมือนกันนะคะ หรือว่าของหลุดโรงงานนะคะ ก็จะมีตำหนิแบบนี้เลย ให้ดูก่อน แต่ว่าน้องเป็นมือหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นแบบ คือของครบเลยนะตัวเนี้ย ตำหนิแบบนี้นะคะ นี่เลย ตัวนี้ 65 บาทค่ะ นะประมาณนี้นะ 65 บาทค่ะ อันนี้จะเป็นฟันนะคะทุกคน นี่ เป็นราคาแรกเป็นราคา 20 บาทค่ะตำหนิคร่าวๆจะประมาณนี้เลยนะ แต่ละตัวตำหนินะตำหนิน้องจะไม่เท่ากันนะคะ นี่มากน้อยไม่เท่ากันนะ ราคาชิ้นละ 20 บาทค่ะ แต่ว่าน้องก็ยังบีบได้แล้วก็เนื้อดีด้วยนะ นี่ค่ะ 20 บาทค่ะ ต่อมาเป็นชิ้นสุดท้ายนะคะของล็อตนี้นะล็อตนี้ของอาจจะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะคะทุกคน แต่ว่าล็อตหน้าจะบอกว่าปังแบบมากๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นฟันนะคะ35 บาท ให้ดูเนื้อเนาะคือเนื้อดีมาก อันนี้จะต่าง คือจะเห็นความต่างจากราคา 20 บาทได้เลยนะคะ เห็นไหม คือสภาพดีกว่าแบบมากอะตัวนี้ แล้วก็เนื้อดีนะคะ 35 บาทค่ะ